สวัสดีค่ะ สวัสดีเมื่อเราได้พบกัน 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 ยกมือไหว้สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งกับครูคิวนะคะ วันนี้เราเรียนรู้กันในหน่วยอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียนรู้กันในหน่วยหนูทำได้ I can do it นั่นเองเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ การอาบน้ำหรือว่า take a shower นั่นเอง เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะทำไมนะทำไมเราต้องอาบน้ำด้วย เราไม่อาบน้ำไม่ได้หรอ เคยสงสัยกันไหมคะถ้าเด็กๆสงสัยวันนี้ครูคิวมีคำตอบมาให้เด็กๆด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอาบน้ำครูคิวอยากให้เด็กๆลุกขึ้นมาเตรียมตัว เต้นประกอบเพลงไปพร้อมกับครูคิวก่อนดีไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลุกขึ้นมาเต้นประกอบเพลงไปพร้อมกับครูคิวกันเลย ไปกันเลยค่ะ
Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
Clap, clap, clap your hands.
Clap, clap, clap your hands.
Stomp, stomp, stomp your feet.
Stomp, stomp, stomp your feet.
Swing, swing, swing your arms.
Swing, swing, swing your arms.
Dance, everybody, and sing with me.
Dance, everybody, and sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
Jump, jump, jump around.
Jump, jump, jump around.
Touch the sky and touch the ground.
Touch the sky and touch the ground.
Shake, shake, shake your hips.
Shake, shake, shake your hips.
I know a song and it goes like this.
I know a song and it goes like this. Na na na, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Clap, clap, clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Swing, swing, swing your arms. Dance everybody and sing with me. Jump, jump, jump around. Touch the sky and touch the ground. Shake, shake, shake your hips. I know a song and it goes like this. Na na na, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
เย้ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งนั่งลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคลื่อนไหวร่างกาย เต้นประกอบเพลงอาบน้ำกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเคลื่อนไหวร่างกายเต้นประกอบเพลงอาบน้ำไปพร้อมกับครูคิวเลยค่ะ อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูหมั่นสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าชมเพราะหนูแปรงฟัน ดิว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 อีกรอบนึงนะคะ อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูหมั่นสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าชมเพราะหนูแปรงฟัน ดิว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 เย้ เก่งมากๆเลยค่ะตบมือเยี่ยมให้ตัวเอง1 2 3เยี่ยม1 2 3เยี่ยม1 2 3เย้ จากนี้เด็กๆสามารถนั่งเรียนได้ตามสบายเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการอาบน้ำนะคะเด็กๆ การอาบน้ำหรือว่า take a shower นะคะ การอาบน้ำอย่างน้อยต้องอาบน้ำวันละ2 ครั้งนะคะ ก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเพื่ออะไรคะ เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายของเรานั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำก็จะมีสบู่ แชมพู แล้วก็ผ้าเช็ดตัวค่ะ การอาบน้ำเด็กๆพยายามทำด้วยตัวเองนะคะ เด็กคนไหนอาบน้ำด้วยตัวเอง คนนั้นสุดยอดมากเลยค่ะ และระหว่างที่เราอาบน้ำจะมีฟองสบู่ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเล่นฟองสบู่เต็มห้องน้ำเลยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร ใช่แล้วค่ะ เพราะจะทำให้เด็กลื่นฟองสบู่ อาจจะทำให้หัวแตก หัวโนได้รับบาดเจ็บได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาบน้ำให้ระมัดระวังด้วยนะ วันนี้นะคะครูคิวก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า อาบน้ำกับป๋องแปง ป๋องแปงห้อยโหน คลุกโฟนเล่นทราย ตลอดทั้งบ่าย ร่างกายเลอะเทอะ แม่เรียกลูกจ๋า มาอาบน้ำเถอะ มอมแมมแก้มเลอะ เหนียวเหนอะทั้งตัว ไม่ดื้ออิดออด ถอดเสื้อทางหัว แล้วคว้าฝักบัว เปียกทั่ว ฮ่าฮ่าฮ่า สระผมเบาๆ นวดเคล้าช้าช้า ฟองฟ่องหรรษา เริงร่ายิ้มกว้าง ทำเป็นเขาวัว บนหัวสองข้าง จัดเป็นงวงช้าง จุกกลางหน้าผาก ฟองนุ่มขาวฟู แชมพูหอมมาก หัวเราะเอิ๊กอาร์ก อยากถูสบู่ ถูที่หน้าผาก คิ้วปากคอหู หอมฟองสบู่ ขัดถูให้ดี ถูตรงรักแร้ แม้ว่าจักกะจี้ ตรงข้อพับมี ขี้ไคลซ่อนอยู่ ถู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  ถูพุงวนวน ถูก้น ถูจู ขาเข่าทั้งคู่ ฟอกถูเพลินไป อาบน้ำล้างตัว หอมทั่วสดใส สะอาดชื่นใจ นี่ไงคนเก่ง เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องอาบน้ำกับป๋องแป๋งสนุกไหมคะ ต่อไปครูคิวมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆกันค่ะ Bathroom Bathroom ห้องน้ำ Take a shower. Take a shower. อาบน้ำ Soap Soap สบู่ Shampoo Shampoo ยาสระผม Towel Towel ผ้าเช็ดตัว สำหรับวันนี้ครูคิวก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้ สวัสดีเมื่อเราต้องลากัน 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 ยกมือไหว้สวัสดี เด็กๆอยู่ที่บ้าน อย่าลืมทบทวนความรู้ที่คุณครูสอนไปนะคะ เป็นเด็กดี น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ที่สำคัญเลยไม่ดื้อไม่ซนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่วันศุกร์นี้นะคะเด็กๆ